D J Vicky Remix.
I feel the first strokes of rain, of rain, of rain, of rain. I hear they whisper your name, your name, your name, your name. You and I, we are two satellites in the sky. Don't go, baby, baby, don't go, baby, baby, don't go, 'cause my heart's gonna blow. Don't go, baby, baby, don't go, baby, baby, don't go. You're the star of my show.
D J Vicky Remix.
Don't go, baby, baby, don't go, baby, baby, don't go, 'cause my heart's gonna blow. Don't go, baby, baby, don't go, baby, baby, don't go. You're the star of my show.
Go, baby.
สำหรับตัวสุ่มของเรานะครับผมตอนนี้เราก็เลื่อนเวลามาจับเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับรางวัลใหญ่สุดก็คือจะเป็นรถจักรยานยนต์ Yamaha Finn นะครับผมรวมมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาทนะครับผมรวมทั้งหมด ห้าสิบ รางวัลนะครับผมซึ่งรางวัลใหญ่สุดนะครับผมจะเป็นรถจักรยานยนต์ Yamaha Finn นะครับผมและทีมงานสายชิวจะไปส่งให้ถึงที่นะครับผมง่ายๆครับผมเพียงแค่สแกนบาร์โค้ดที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับผมแล้วไปบอกแอดมินนะครับผมว่ามาสมัครซื้อตัวสายชิวครับผมหรือว่ากดฝากเงินไปแค่ สองร้อย บาทนะครับผมก็จะได้มา หนึ่ง ตัวนะครับผมและเราจะมีรางวัลประจำปีนะครับผมก็คือแจกรถใหญ่นะครับผมเป็น Suzuki Swift นะครับผมมูลค่า ห้าแสน กว่าบาทนะครับผม รีบๆนะครับผมสมัครเยอะนะครับผมยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรับเยอะนะครับผม
Feeling me, I have got platinum on her minds. Yeah, people try to tell me that I can't do this, bro. Niggas don't even know me, bro. So.